ครับคลิปนี้ผม จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเช็ค บัญชีนะครับ บัญชีเงินของเราที่อยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์โดยเช็คจากโทรศัพท์มือถือของเราครับ ผมเองเมื่อก่อนก็ไม่รู้ไทยพาณิชย์นี่หายากว่าเงินเข้าเงิน จ่าย ผมต้องไปถามลูก เมื่อลูกสอนให้แล้วก็เลยมาทำคลิป ครับ ตามผมไปนะครับไปช้าๆ ขั้นแรกเราก็ต้องเข้าไปที่ หน้าจอมือถือเรานะครับ ไปที่ SCB เห็นไหมรูป ใบโพ เหลืองๆอยู่ใน สีม่วงนั่น ถ้าไม่มีก็ไปโหลดจาก Play Store นะครับ ทีนี้เข้าไปเลยนะครับ ผมมีแล้วผมเปิดแล้วเข้าไป ก็จะเจอหน้านี้ แล้วก็มา ธุรกรรม ของฉันครับ ก็กดเข้าไปที่ ธุรกรรมของฉันนะครับ สีม่วงๆนั่นนะครับ กดเข้าไปแล้วธุรกรรมของฉันกด เมื่อกดแล้วก็จะมาที่ หน้ารวมบัญชี นะครับ หน้ารวมบัญชีที่อยู่ตรง พอกดเข้าไปที่หน้ารวมบัญชีแล้วเนี่ย ก็ ให้เราใส่รหัส นะครับรหัสพิน เลข6หลักที่เราไปทำไว้กับแบงค์นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ พอใส่แล้วนี่เราก็ เมื่อผมใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จำนวนเงินผมก็จะขึ้นที่หน้าจอแล้ว เราให้เรากดเข้าไปที่ตัวเลขเงินนั่นนะครับ กดเข้าไปกดค้างไว้ เคาะถึงปั๊บเห็นนะ ก็จะมาที่หน้านี้ ก็จะมาที่หน้ารายการ เดินบัญชี ครับ แล้วก็มีที่ขวามือ เส้นสองเส้นแล้วมีวงกลมๆเนี่ยคล้ายๆหัวไม้ขีดสองอันนั้นนะครับ ให้กดเข้าไปตรงนั้นนะครับ ครับ เมื่อกดตรงนี้แล้วเนี่ยรายการ เงิน แต่ละเดือนเราก็จะเข้ามา ผมก็จะดูว่า เดือนที่แล้วมีอะไรบ้าง กดย้อนหลังได้ถึง6เดือนนะครับ ผมก็ดูว่าเงินเข้ามาแล้วจ่ายอะไรไปบ้างอันนี้ก็ ง่ายๆครับ ลองทำตามนี้ดูนะครับ ก็คงมีแค่นี้ สำหรับท่านใดที่ มีปัญหาก็ ฝึกทำนะครับทำไม่ยาก ก็คงมีแค่นี้ก่อนคลิปหน้ามีอะไรค่อยคุยกันสวัสดีครับ